ลวดบ่
ครับ
แต่ว่าดะนอตซออาจจะรึงไงมั้ย หึ ดะนอตซอ
ว่าดะตั้งเอาไปรึง
เทวดะนอตซอ
รึงไง
โน่ย แต่เนี่ยรุยเองก็จุยอยู่อันนี้อันนู้นเนี่ย เองตุดะแจเลยเดี๋ยวนู่นแต่เนี่ย
เดี๋ยวก็รึง
ครับ สวัสดีครับ
ตามจริงมันต้องใส่ตรงนี้
สวัสดียามเย็นครับผม มันต้องใส่กับเสาตัวหนึ่งเนาะ
ใส่ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็ใส่ข้างแล้วก็เราก็ค่อย
ตรงกลาง
ใส่ห่างๆก็ได้ใช่ไหม
แล้วตรงนี้เสร็จแล้วใส่ตรงกลางเลย
นั่นแหละแล้วก็ใส่กับเสาแล้วก็ให้ข้างๆมันแข็ง อันนี้ก็เป็นการออกแบบยันอย่างนี้มันยาว มันจะทนไหมมันจะอยู่ไหม ยันแบบนี้ จะเพิ่งเชื่อม หรือว่าจะเอาเลย เอาเลยเหรอ
ไม่แต้มไป
มันมีอยู่6อัน ถ้าเราใส่กับเสา3 4 5 6ไม่พอ ใช่ไหม ไม่พอ นี่เราต่อข้างหน้ามา3 เมตรครับแล้วก็เอาแบบตัวยันเอา แล้วมันจะอยู่ไหมนี่ หรือว่าเราจะต้องเพิ่มเสาไหม แต่ถ้าเพิ่มเสามันก็ไม่ยากเนาะเราใส่แค่เสา2ต้นก็ได้ เราเชื่อมตัวนี้เสร็จเราก็เอาเหล็กพาดไปแล้วก็ทำใส่เสา2ต้นก็อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ไหน
เนี่ยแต่สมมติว่าเรา ถ้าเรากลัวมันไม่แข็งเนาะ เราก็ตั้งเสาแล้วก็ใส่เสาแค่2ต้นก็ได้ใช่ไหม
ปกติมันออกไม่ยาวขนาดนี้ไง
ใช่อันนี้มันออกตั้ง3 เมตรเนาะ
เราเผื่อร่มเนาะ
นั่นแหละ
ปกติแค่นี้เลย
ร่ม เผื่อร่มเผื่อฝนมันสาดประตู
แต่เสาก็ได้ เสา
ต้อง
ไม่ต้องใส่เสาหรอก เทตอหม้อเลย ตอหม้อติดชูใช่ไหม ถึงดินแข็งก็จบแล้ว
เลิกงานแล้วบ่
เหนื่อยทั้งวัน
เหนื่อยแล้ว ก็ดูอ่ะมันยังโยกมันยังอ่อนเนาะแต่ผมว่าถ้าใส่เสามันดีกว่า
ไม่ยกให้เหนื่อยเลย จะบอกให้
นี่แผ่นเพจก็มีแล้วอะไรแล้วเดี๋ยว ให้เถ้าแก่ก็ซื้อเหล็กมาเพิ่มใส่เสาเอา
จ้า
เออ
ไป5 โมงแล้วเก็บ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 
แข็งแรง ใส่เสาแล้วแข็งแรงกว่า
โอ้คิดออกแล้ว
นั่นแหละ
ต้องตัด
ตัดอะไรแบบไหน
ตัดตัวนี้แหละออก
มันสั้นเกินมันสาดประตูอยู่ไง
นะ
ฝนมันสาดประตูได้ เออแต่มัน3 เมตรอะมันพอดีเย้ตั้งเสาเอาก็ได้ดอกยากได้ดอก
ไม่ ตัดตัวนี้ออก เอามาใส่ตรงเสาเลย ใส่ตรงเสาหนึ่งสองสาม
มัน3แต่นี่มันมี6ไง
ใส่นี่ไงอันนี้ใส่แม่งนี้
ก็ใส่ตรงเสายันไง
เออ
ตรงกลางไม่ต้องยันไง ตรงกลางใส่แค่เสริมไว้ช่วยเฉยๆแล้วก็ยันเอาแต่เฉพาะตรงเสา ให้มันแข็งไง
อืม
ใช่ไหม ก็ คือตรงเสา ยันไว้ยังไงก็แข็ง
แข็งเสามันแข็งอยู่แล้วแหละ
แต่ตรงนี้เสริมเอาช่วยไว้เฉยๆก็พอ มันมีกี่อันอ่ะ
6แต่ถ้าจะใส่งั้นต้องใส่7
หนึ่ง สอง สาม ห้าหกเจ็ด
เออมันต้อง7นู่นมันก็พอดีนู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นไงอยู่ไกลนู่นอันนึงน่ะ เออ
อันนั้นกี่เม็ด2 เมตรเลย
2 เมตรที่ไหน3 เมตรแค่นี้ นู่นน่ะไอ้นู่นที่เราเอาไปแปะตรงกลางไว้นั่นน่ะ
2 เมตร
2 เมตรกว่าป่ะ
ครับ2 เมตร 8
2 เมตรกว่าก็ผสมได้เนาะ
ต่อ
ต่อเอาแหละเนาะ นี่ว่าเหล็กเรามีหนู ตัดต่อเอาหนู ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อหนู ครบพอดีแหละ
คือเรายันตรงเสาปุ๊บพอเรายิงแปรไปปุ๊บมันช่วยรับกันได้ น้ำหนัก
แล้วก็ไอตัวยันเราก็มีครบทุกอัน มี7ตัว
หนึ่ง สอง
พอดี
ตัวนี้จะย้ายไปไว้ตรงกลาง
ใช่ย้ายไปตรงกลาง
ตรงกลางนี่ไงตรงกลาง
ครับ
ช่วยรับ แล้วก็ตรงนั้น 3
เสาพอดีครับแจ๋ว
1 2 3 4 5 6 7ข้างๆเออนั่นแหละ
นั่นแหละ พอดี พอดีเป๊ะ
นี่ลองดูก่อน
ไม่ต้องสั่งเหล็กเพิ่ม
พอดีเลย
พอดีครับพอดีเลย
ไม่ต้องใส่เสาข้างล่าง
นั่นแหละไม่ต้องใส่เสา แต่ถ้าเรายันดูงั้นมันเหล็กมันเหมือนอ่อนพอเรายันในตัวนี้กับเสาสามนี่มันก็แข็งแล้ว
แข็งปุ๊บพอเรายิงแปรยิงอะไรไปมันช่วยรับ
ใช่ ไปมันก็ยึดได้มันช่วยยึดกันอีก
เอายืนอะไรเก็บของเลย
<laughs> เดี๋ยวเขากำลังเก็บอยู่นะใจเย็นโอ้ยวิศวะเนาะ
ตามนั้นเลย พรุ่งนี้เช้ามาตัดออก
ต้องแบกถังแก๊สมา
ย้ายไปไว้ตรงกลาง
นั่นแหละ คือถ้าพรุ่งนี้เช้าเข้ามาหนึ่งเขาก็ต้องแบบ เรายังไม่ต้องทำอะไรยังไม่ต้องคิดอะไรดอก หนึ่งนี่เขาก็ต้องให้เราแบบมาไล่สันไทยดูหน่อยสิ เอาไอ้สองแผ่นนั้นมาใส่ด้วยเด้อ <laughs> เชื่อไหมเอา
เราก็เราแบบ ฮ่าฮ่าฮ่า
เนี่ยเอาไอ้สองแผ่นนั้นมาตัดใส่ก็เนอะแล้วก็ไล่สันไทยดูต้องสั่งกี่แผ่น แล้วก็จะมีคนเถียงบอกว่า งานยังไม่เสร็จให้สั่งแต่สันไทย
จานชายคนแรก
ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวให้ผมไปเช็คข้างหน้าสั่งมาพร้อมเลย เขาก็จะว่าอย่างนี้ไงเขาจะพูดอย่างนี้ไง นี่ครับ งานเราวันนี้ ก็
งั้นก็ต้องลดลงมาเหมือนเดิม
รายงานตามสภาพ
เนาะ
ไหน
ลดมาใส่เหมือนเดิม
รถอะไรมาใส่
ใส่แล้วก็ใส่แผ่นเชราข้างบนเหมือนเดิม จะดูโอเค
ไม่ไทยดูงี้มันสูงเลย
มันสูงเกิน
ไม่มันสูงสวยอ่ะ มันรับกับข้างหลังไง เห็นไหมมันรับกับข้างหลังพอดีน่ะเสาข้างหลังน่ะ อย่างเงี้ยมันสวย สวยแล้ว อย่างนี้สวย แจ๋ว ปลูกบ้านทำใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอนและเราเสือกอะไรกับเขาล่ะ ใช่ไหม
รู้ตัวก็ดี โอ้ยเจ็บ
โอ้ยเหลา โอ้ย ไอเขาพากันทำอยู่นี่ ผมไม่รู้จะมาช่วยมาอะไรทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ครับคลิปนี้ bye bye ครับ